รูปคู่กู้โลกไบร์ทวิน ภาพนี้ขยี้ไป 3 ล้านกว่าไลค์ รีทวีตไปอีก 14 ล้าน วินเมธวินเข้ามาคอมเมนต์น่ารักน่ารักกับภาพคู่กับไบร์ทวชิรวิชญ์ที่ล่าสุดทำยอดไลค์พุ่งทะยานไป 3 ล้านกว่าไลค์แล้ว เรียกว่าเป็นโมเมนต์ดีๆ ที่สองคนพี่น้องมีให้แฟนๆเสพเสมอมา ยิ่งช่วงสงกรานต์หน้าร้อนเดือนเมษายนที่ทุกคนต่างบ่นว่าร้อนก็ยังสู้ความฮอตความปังของสองหนุ่มไม่ได้เลย ซึ่งแฮชแท็กที่เรียกแขกมากันทั่วสารทิศ #LetsDriveTMLikeBW ก็ได้กระเด้งติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเมื่อคืนวันที่ 14 เมษายนที่ผ่านมา โดยแฟนๆ ต่างเข้ามากดไลค์พร้อมคอมเมนต์กันกระหน่ำอย่างสนุกสนาน แถมทีเด็ดงานนี้ คือหนุ่มฟันกระต่ายแสนอารมณ์ดีน้องวินก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นในภาพที่ไบร์ทโพสต์ว่าคูลอีกด้วย ทำเอาพื้นที่ IG ไบร์ทนั้นกลายเป็นสีชมพูไปเลยทีเดียวจ้า